สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ และก็กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ คุณอยู่กับช่อง Corner Tarot เก้าสิบห้า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย สำหรับ เรื่องหรือว่าหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ คู่แท้และคู่บุญที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณณตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้ดูพลังงานของเขาคนนั้นซิว่าพลังงานของคู่แท้และคู่บุญของคุณในวันนี้ ตัวเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ว่าบุคคลที่เข้ามามีลักษณะแบบไหน อย่างไร พลังงานที่ดูไปก็เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์นะคะ ทุกท่านไม่ใช่ทั้งหมดว่า ตัวตัวของเขาจะตรงแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้สื่อสารกับเพื่อนๆ ไปดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกเลย เอ้า ติดมาสองใบค่ะทุกคน นึกว่าหยิบมาใบเดียวแสดงว่า พี่ไพ่อยากจะออกมากนะ คุณได้ Justice กับ เก้าถ้วยนะคะ Nine of Cups ศิลปะของไพ่สวยทุกสำรับนะคะทุกคน อ่า Justice เขาคนนี้นะ ค่อนข้างมีเหตุผลพอสมควรนะคะ มีตรรกะพอสมควร เป็นบุคคลที่ไม่ค่อยใช้อารมณ์นำหน้าสักเท่าไหร่นะ ขอดูใบที่สามนะคะทุกคน ว่าพลังงานของเขาโดยรวมเป็นยังไง ได้ King of Pentacles นะคะ ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็มั่งคั่ง เขาเป็นคนมีฐานะทางการเงินแล้วก็ชีวิตที่มั่นคงพอสมควรนะ มีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง แล้วก็สามารถดูแลจัดการทรัพย์สินทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ อืม ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นมืออาชีพ นะ อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมาย การเงิน การให้คำปรึกษา หรืออาชีพที่ต้องการความแม่นยำ เอามากๆ แล้วก็ลักษณะของเขาเป็นบุคลิก จะมีบุคลิกในการดึงดูดความสงบ นะคะ เขาเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงที่ ที่คุณกำลังแสวงหาความชัดเจนแล้วก็ความสมดุลในชีวิตนะคะ เป็นเหมือนพลังงานที่ที่จะมาช่วย จัดระเบียบ มาช่วยเติมเต็มให้ชีวิตคุณได้มีความชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ บุคคลท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ ใจเย็น เป็นคนหนักแน่น เชื่อถือได้เป็นที่พึ่งพาได้นะคะ เป็นคนประเภทแบบให้เสาหลักแก่คุณได้เป็นอย่างดีเลย สามารถมอบความรู้สึกที่ปลอดภัย อบอุ่นให้กับคุณได้นะคะ เขาคนนี้ ค่อนข้างที่จะมีความรักที่มั่นคงแล้วก็เป็นรูปธรรมนะ เขาจะแสดงออกความรักผ่านการกระทำมากกว่า เช่น การดูแล เอาใจใส่ในเรื่องการเงินและการให้สิ่งของที่ที่มีแต่คุณภาพให้กับคุณนะคะ โดยรวมแล้ว บุคคลคนนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีความสมแบบสมบูรณ์แบบในตัวเอง ทางด้านสติปัญญา ทางด้านความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ทางวัตถุแล้วก็ทางการเงินด้วยนะคะทุกคน มีคุณธรรมแล้วก็ มีความเป็นผู้ใหญ่ โดยมากแล้ว อายุน่าจะมากกว่าคุณพอสมควรนะคะ น่าจะเป็นบุคคลที่คุณได้เคยตั้งความหวังหรืออธิษฐานขอพรเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึก พึงพอใจแล้วก็มีความสุขได้อย่างเต็มที่นะ ไม่มีข้อบกพร่องที่จะต้องมานั่งปรับเปลี่ยนกันมากมายนะคะ ลักษณะที่เปิดไพ่มาทั้งหมดนี้ใช่สเปค ใช่บุคคลที่คุณกำลังอธิษฐานขอพรไว้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ ขอเปิดอีกสักสามใบนะคะ ไปดูพลังงานของคุณ ร่วมกับเขา รวมทั้งสองคนเลยนะคะว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือ ไม้เท้า ตัวคุณก็เป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญพอสมควรนะ เป็นคนที่กล้าแสดงออก แล้วก็ คุณจะเรียนรู้ที่จะใช้พลังงานความเป็นหญิงที่กล้าหาญเอามากๆ มีความมั่นใจมีเสน่ห์ในตัวเองนะ คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องหวาดระแวงและเขาก็จะชื่นชมในพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมีชีวิตชีวาในตัวของคุณด้วยนะคะ Queen of Wands อีกอย่างตัวคุณก็ก็เป็นบุคคลที่เดินทางมาสายจิตวิญญาณ คุณจะมีเซนส์พิเศษ คุณมีคุณจะมีสัญชาตญาณพิเศษ ในการอย่างรู้ พลังงานบางอย่างนะคะ และณช่วงนี้แม้ว่าคุณจะมีแต่งาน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 แล้วก็งาน งานล้นมือแต่คุณก็ยังคงความสดใส ร่าเริง มีชีวิตชีวา เป็นบุคคลที่ที่น่าเข้าใกล้และก็น่าค้นหาเป็นอย่างมากนะคะ นี่คือคือพลังงานของตัวคุณ จากไพ่ที่ที่เปิดมา ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขามี มีความสมดุลกันมาก เหมาะสมกันมากนะคะ ทั้งตัวเขาและตัวคุณต่างนั่งแท่น มีบัลลังก์เป็นของตัวเองนะคะ แสดงว่าศักยภาพของคุณและเขา จะมีพลังงานที่คล้ายๆกัน จะมีพลังงานที่ตรงกันนะคะ ทั้ง King of Pentacle แล้วก็ตัวคุณก็เหมือน Queen นะคะ เป็นทั้ง King ทั้ง Queen ตัวคุณเหมือนคู่บุญคู่บารมีคู่แท้ที่มาเจอกันจริงๆนะคะสำหรับบุคคลที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ตรงกันมาก ความคิดความอ่าน ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องไอเดียต่างๆ คำพูดคำจา แม้แต่เรื่องจิตวิญญาณ แม้แต่เรื่องความแข็งแกร่งของจิตใจ ความมั่นคงของจิตใจ คุณจะมีพลังงานที่คล้ายกัน มากๆนะคะ ความอดทน เข้มแข็ง และก็สติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเป็นเลิศ ทำงานเก่ง มุ่งมั่นเก่ง ขยันอดทน นะคะ อชอบ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะด้วยตัวเอง นะคะ นี่ก็คือ พลังงานของคุณทั้งสองคน ซึ่ง ซึ่งแบบ หา ได้ยากมากๆนะคะ คนที่จะมีพลังงานที่สามารถจูนกันได้ขนาดนี้นะคะ และอีกอย่างคุณทั้งสองคนไม่ใช่แค่จะมีความอดทนแข็งแกร่ง อย่างเดียวนะคะ คุณก็ยังมีความเมตตาอบอ้อมอารี แล้วก็มีความยืดหยุ่นทางจิตใจ พอสมควรนะคะ แล้วก็ ภาพรวมโดยมากแล้วคุณทั้งสองคนก็เป็นที่รักของบุคคล ของครอบครัว แล้วก็เป็นที่รักของบุคคลในที่ทำงาน หรือว่าบุคคลที่คุณรู้จักรอบๆตัวของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ The Star นะคะ เป็นไพ่แห่งความหวังการเยียวยาและการบรรลุความปรารถนา บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างตัวคุณและตัวเขาจะเป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณ ซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริงนะคะ เป็นความรักที่ที่จะช่วยให้คุณได้ฟื้นคืนจากความเจ็บปวดในอดีตด้วยนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้จะนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีความเชื่อมั่นไปถึงอนาคตเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ที่คล้ายๆกับเป็นปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้นะทุกคน เพราะว่าพลังงานของคุณทั้งสองคนมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ตัวคุณอาจจะเคยผ่านอดีตมาและตัวเขาก็อาจจะเคยผ่านอดีตที่เจ็บปวดมา แล้วคุณทั้งสองคนก็ได้ผ่านประสบการณ์การใช้ชีวิตแล้วทำให้คุณทั้งสองคนได้มีความเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้น ทีนี้เมื่อเกิดมีสัมพันธ์กันขึ้นระหว่างคุณและเขานะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเยียวยาการรักษาแผลใจซึ่งกันและกันนะคะ คือจะมีความเข้าอกเข้าใจในทุกๆเรื่อง เพราะว่าคุณได้ผ่านบททดสอบของชีวิตมาแล้วด้วยกันทั้งคู่ คุณจะมีความเข้าใจในการใช้ชีวิต ในการใช้คำพูด ในการใช้วาจาในการสื่อสาร คุณจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ต้องการกำลังใจนะคะ ตัวคุณและตัวเขาจะมีแสงสว่างให้กันและกัน แม้ในวันที่จะต้องเจอกับความมืดมิดในบางเรื่องในบางอย่าง หรือในบางครั้งที่จะต้องเจอกับอุปสรรค คุณจะมีการเติมเต็มหัวใจให้กันและกันนะคะ The Star ใบนี้เปรียบเหมือนดั่งตัวคุณและก็ตัวเขาเป็นดั่งสายน้ำที่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความร่มเย็น ความเป็นสุขแผ่ไปถึงสรรพสิ่งที่มีชีวิตอยู่รอบๆเลยนะคะ คุณเปรียบเสมือนถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นเหมือนผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นเองนะคะทุกคน มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย มีแต่ไพ่เป็นพลังงานบวกๆขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์จากจักรวาลเลยนะคะทุกคน เหมือน คล้ายกับว่าจักรวาลได้จัดสรรทั้งตัวคุณและเขาให้เกิดมาซึ่งกันและกันนะคะ มีการสร้างสรรค์ที่ดีร่วมกันนะ คุณจะมีการร่วมกันสร้างสิ่งใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโครงการร่วมกันหรือว่าชีวิตที่เต็มไปด้วย ความสนุกสนาน มีชีวิตชีวานะคะ ทีนี้ไปดูกันหลอดกันต่อเลยว่าพี่ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ น่าจะเป็นใบสุดท้ายสำหรับวันนี้ Nine of Wands นะ เก้าถ้วยก็มาแล้ว แล้วก็เก้าไม้เท้าก็ขึ้นมาอีก Nine of Wands ใบนี้ หมายถึงบทเรียนในเรื่องของความไว้วางใจ แล้วก็การพักรบนะคะ อาจจะสื่อถึงความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้หรือการป้องกันตัวเองจากความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ เป็นบทเรียนสำคัญนั่นก็คือการที่คุณและเขาจะต้องลดการ์ดลง และก็พร้อมที่จะเรียนรู้ให้ความไว้วางใจ ให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัย เกี่ยวกับข้อบกพร่องอีกฝ่ายหนึ่งมีนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วตัวเราก็จะมีข้อบกพร่องด้วยเช่นกันนะ โดยรวม โดยรวมที่เปิดไพ่มาทั้งหกใบนี้ เป็นไพ่ที่ทรงพลังมากนะคะ โดยมากแล้วจะสื่อถึงการบรรลุ ความสมปรารถนา แล้วก็ความสมดุลหลังจาก การต่อสู้กับตัวเองกับอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ต่างคุณและเขาก็ต่างมีอดีตนะ แต่คุณและเขาก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยจน ได้มาเจอกันณวันนี้ได้กลายมาเป็นคู่แท้คู่บุญบารมีกันในวันนี้ บุคคลนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมอบความสมดุลความมั่งคั่ง แล้วก็การเติมเต็มในสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งสิ่งแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หนึ่ง เดอะสตาร์ขึ้นมาเนี่ยให้คุณรักษาความหวังของตัวเอง เปิดใจแล้วก็ยอมรับว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์นี้นะคะ และ ให้คุณก้าวออกมาจากอดีต วางภาระแล้วก็ความหวาดระแวงจากความสัมพันธ์เก่าๆลง นะ ให้คุณใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจเป็นตัวของตัวเองที่แบบเปล่งประกายอย่างที่ตัวของคุณเป็นนะคะ แล้วคุณจะเจอกับความสุขสมบูรณ์มั่งคั่งตามที่คุณได้อธิษฐานขอพรเอาไว้ สำหรับคู่บุญคู่บารมีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนี้นะ มาให้ไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับเจ้าของคลิปในวันนี้เกี่ยวกับการเตรียมตัวรับคู่แท้ของคุณ โดยไพ่สำรับนี้นะคะทุกคน Higher Vibrations นะคะ พลังงานที่สูงขึ้น พี่ไพ่บอกว่าจงรักษาคลื่นพลังงานของคุณให้สูงจากสัญชาตญาณของตัวของคุณเองอยู่เสมอๆนะคะ นี่เป็นคำยืนยันว่าสถานะทางอารมณ์และก็จิตวิญญาณของคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดที่ดีที่สุดนะ หากคุณรักษาความรู้สึกที่เบิกบาน ความมีชีวิตชีวา แล้วก็มีความสุข มีทัศนคติที่เป็นเชิงบวก คล้ายๆกับพลังงานของ The Star แล้วก็ราชินีที่ถือไม้เท้าที่ขึ้นมา ตัวคุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดีที่สุดที่สามารถดึงดูดคนที่มี เอ่อ vibration สูงๆ แล้วก็ความมั่นคงเข้ามาในชีวิตนะคะ เอ่อ สิ่งที่จะต้องทำในวันนี้ก็คือจักรวาลอยากจะบอกว่าให้คุณได้ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ทำในสิ่งที่ที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขและก็อยากจะทำ พยายามปล่อยวางความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลลงไป แล้วก็รับพลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าพลังงานบวกจะช่วยให้คุณได้มองเห็นแล้วก็ตอบรับการเข้ามาของเขาคนนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะทุกคน นี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่ใบแรกในวันนี้นะคะ ทั้งแนะนำแล้วก็ทั้งบอกถึงสิ่งที่จะต้องทำด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยว่าพี่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกสำหรับเจ้าของคลิปในวันนี้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงสับไพ่นะทุกคน เพราะว่าแม่หมอตัดเสียงของน้องไก่ออกนะคะ ไก่เยอะมาก Hidden Truth นะคะ เอ่อ หมายถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ แปลตรงตัวจากไพ่ใบนี้ก็คือสัญชาตญาณของคุณกำลังเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ จงตื่นตัวอยู่เสมอๆนะคะ คำแนะนำก็คือให้คุณใช้พลังของสัญชาตญาณที่คุณมีนะคะ ในการรับรู้ถึงความจริงที่อยู่เบื้องหลังของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ อย่ามองข้ามความรู้สึกแรกหรือว่าแวบแรก เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวในใจของคุณจะบอกเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆหรือผู้คนรอบข้างได้อย่างชัดเจนนะ ทำไมไพ่ใบนี้ขึ้นมา ยืนยันว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำ สำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่จะกำลังจะเข้ามา ซึ่งบางครั้งบางทีอาจจะดูเหมือน perfect มั่นคง ตามที่ไพ่ King of Pentacles ขึ้นมานะคะ คุณจะต้องใช้สัญชาตญาณในการยืนยันว่าเขาคือคู่แท้จริงๆของคุณหรือไม่ หากคุณรู้สึกสงสัย หรืออาจจะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเกี่ยวกับใครบางคน ให้คุณได้ใส่ใจกับความรู้สึกนั้นที่ที่เป็นแวบแรกของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของเขาคนนั้นมีความมั่นคง มีความปลอดภัย มีความยุติธรรม เหมือนกับไพ่ที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่ที่มี Justice แล้วก็ King of Pentacles นะ ก็จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณนั้นได้รู้สึกนะคะ ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวของคุณเอง เชื่อเชื่อมั่นในแว็บแรก ใช้ความรู้สึกของคุณวัดไปเลยว่าบุคคลที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณจริงๆหรือไม่นะคะ ใช้สัญชาตญาณพิเศษในตัวของคุณในการมองบุคคลนี้ที่กำลังจะเข้ามา การันตีโดยไพ่ใบนี้ออกมายืนยันอีกแล้วนะคะทุกคน ให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณเอง ไพ่บอกว่าร่างกายของคุณรู้ความจริงจงเชื่อมั่น ในความรู้สึกจากสัญชาตญาณของคุณ นะคะ คำแนะนำจากไพ่ ใบนี้จะต่อเนื่องมาจากใบที่สองเลยนะคะ เพื่อเพื่อตอกย้ำว่าร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณทำงานเป็นหนึ่งเดียว ในการรับรู้ความจริง เมื่อคุณได้เจอกับเขาคนนั้นแล้วความรู้สึก ที่ว่าใช่หรือไม่ใช่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ ทุกอย่างจะชัดเจนในตัวของคุณเองนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือฝึกในการฟัง ฝึกความรู้สึกในท้องหรือว่าปฏิกิริยาทางกายของคุณเองนะคะ เมื่ออยู่ใกล้ๆเขา คุณจะรู้สึกสงบปลอดภัย ผ่อนคลายหรือเปล่านะ หากอยู่ใกล้เขาแล้วอาจจะรู้สึกว่าตื่นเต้น แต่มีความสงบภายใน นั่นคือเป็นสัญญาณที่ดี แต่หากคุณรู้สึกกังวลหรือต้องการที่จะป้องกันตัวเองมากจนเกินไป ให้ระวังนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำจากพี่ไพ่ เดี๋ยวแม่หมอจะสรุปให้ทั้งสามใบเลยก็คือ ใบแรกให้คุณยกระดับพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความสุข มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวของคุณเอง และนอกจากนี้ก็ให้คุณได้เปิดตาภายในนะ สังเกตบุคคลที่เข้ามา และก็เชื่อในสิ่งที่สัญชาตญาณของคุณกำลังจะบอกคุณนะ และสุดท้ายเลยให้เชื่อในความรู้สึกภายใน เมื่อคนนั้นเขาเข้ามาให้คุณเชื่อในปฏิกิริยาแรกของร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณ เพราะว่าร่างกายและจิตใจของคุณจะไม่โกหกคุณเลยนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมี ตัวจริงๆอย่างแท้จริง ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านด้วยนะคะ ก็คงจะประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีกายาสมบัติ ปัญญาสมบัติ วาจาสมบัติ บริวารสมบัติ รวมทั้งธนสารสมบัติที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งทุกท่านทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ